อีหยังนะ
คิดว่าย่านอ้ายเขาเคยมีปัญหาหยังอยู่ด่านยันวะ
บ่มี
นะ
นี่ ทุกคนเนาะตอนนี้เขา <laughs> กาได้มาฮอดในปากเซ่แล้วครับกับน้องสาวเพิ่นพามากินซีนดาดครับทุกคนพามากินซีนดาดโอ้เป็นซีนดาดร้านสีเหลืองเนาะ ซีน มาสาวลาว
สรุปไผซาละวะนี่
จัก <laughs> อีหยังนะ
คิดว่าย่านอ้ายเขาเคยมีปัญหาหยังอยู่ด่านยันวะ
บ่มี
บัตรมีปัญหาหยัง
อ้ายเจ้าล่ะค่ะจะแต่งรออยู่
<laughs> เยอะมากวันนี้ก็แต่งรอ
โอ้กว่าสิใส่เกือบกว่าสิยังอีกเนาะ
โอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ FC พี่ตามพี่กิ๊ก ได้พอกันแล้ว <laughs>
โอ้โดนแห้งแน่เนาะทุกคนเนาะ
โอ้โดนแห้งโดนแห้ง
สวัสดีครับกับทักทายสบายดี
สบาย
FC เบิร์สผู้สุขคนเนาะครับดีๆต้อนรับเข้าสู่ช่อง TamUbon คนสีเกตครับเปิดคลิปกับฟ้าวๆแล้วครับทุกคนกำลังขามด่านเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆเนาะ
แม่นถึงกว่าแล้ว
ทุ่มกว่าครับ มาคำทุกคนเนาะได้เดินทางอีกแล้ว
<laughs> ได้บอกแล้วว่าสิไปไสนี่
ยังบ่ได้ถ่ายคลิปได้หยังเลย
คือสิฮู้เลยแหละอันมาฮอดด่าน2 เมกเลย
มาหาด่านอยู่เนาะ
มาคำๆเลยได้อีหยังมาฝากคำแสง
มาใจเอเนาะทุกคนเนาะ
อย่าบอกนะว่ายาดีไอ
ไม่ใช
เอ่
บกปกบกเปก
เอาคำแสง ออกได้บ่เลย
ออกได้บ่
ได้อยู่ดอก
ตอนนี้ก็ได้มาฮอดหน้าด่านแล้วครับเพราะว่าน้องคำแสงเนาะ มา
จอดรถกลางแจ้ง
เขากับถอยออกที่หลังเขาสิครับ
อืม
สวัสดีครับ TamUbon คนสีเกียรติเอ้ยขึ้นฮอด
มาหับอ้ายคือเก่าเนาะอยู่ด่านช่องเม็กเพราะว่า เพิ่นอยากไปหลิ้นน้ำน้องอะนะอยากไปหาน้อง
แม่น ขึ้นฮอดว่าโดนแห้งนะทุกคนบ่ได้พอกันเนาะ
ได้บ่มี เวลามีมื้อหนึ่งสองมื้อก็
น้องก็บ่ได้เข้าเซ่นำแล้วเนาะแบบว่า
คือกันพี่น้องบ่ได้มาลิ้นเซ่หลายเดือนเนาะหลายเดือนแบบว่าบ่ได้มาแบบว่ามาเที่ยวมาลิ้นหยังแบบ
อยู่แต่ไร่อยู่แต่นา
หลายเดือนแฮง
แม่นผมก็ถ่ายคลิปบางล่าสุดก็ซ้ำเราไปกรุงเทพเนาะ นั่นล่ะไปกรุงเทพก็นี่ล่ะมีโอกาสได้เจอน้องๆครับก็เลยได้ถ่ายแหน่ มาก็มาแบบฟ้าวๆค่ำๆมืดๆครับเพราะว่า
<laughs>
อีกอย่างหนึ่งน้องกิ๊กเพิ่น มื้อเวลาบ่ตรงครับบ่ว่างเนาะ จ่ายเงินเพิ่นแล้วบ่นี่
จ่ายแล้ว
บ่
ได้แล้วบ่
เพิ่นไปฮอดไสแล้ว
ของฝากก็มีมาธุระอยากมาธุระนำเนาะเอาของฝากมาให้น้องตาดำครับ ก็รอติดตามพู้นล่ะ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
สิพาเดินทางเข้าเซ่แล้วครับทุกคน
มันเป็นจั่งใดมันบ่ได้ถ่ายคลิปโดนบ่
มันก็อยากคัดๆเนาะมันต้อง
คือกันเด้อนี่บ่ได้เข้ากล้องด้นแล้วก็จักเป็น
บ่
มันเป็นกะอึกกะอัก
ได้
มันต้อง
มันเป็นแบบบ่ลื่นบ่ไหล
ไปล้างคอวะ
นั่นล่ะ
จนนั้นก็ปวดแขนนี่แหละบัดนี้
ไอ้กะยาเนาะ มันต้องได้กอกนะทุกคนเพราะว่า
ไปเดี๋ยวสิพาไปกอบจักหน่อย
ขึ้นฮอดเบียร์ลาวเนาะ เออวันนี้จัดเต็ม
เดี๋ยวสิไปกอบจักหน่อย
กา มีน้องเนาะครับเนาะมีน้อง น้องใหม่นี่แหละเป็น FC แล้วก็เป็นน้องฮักนำบ่เคยเจอหน้ากันได้กะเพิ่นก็นัดคือกัน
มาอยู่ปากเซ่
เออก็ แม่นก็อยากเห็นคำแสงอีหยังนำนั่นล่ะเออ
บ่แม่นฝาแฝด
ผู้สาวบ่ผู้สาวบ่
ผู้หญิงโอ้ผู้ชาย
<laughs> ผู้ชาย <laughs> คิดว่าผู้สาวซะหรอ
โอ้ยคันได้ไปบ้านเพิ่นครับยิ่งปลาโอ้มีแต่ปลาตัวใหญ่
อยู่ทางไหน
อันเมืองโขงนี่
โอ
อยู่อัน้
อยู่ทางคนทางลุ่ม
ก่อนสิฮอดเมืองโขงอีหยังนะบ้านนกรัดอีหยังนะ
บ้าน เมือง
ที่เราไปอันนั้นแหม
โอ้ยบ้านเมียเจ้าของกัน
<laughs>
แปลกแกงแปลกกัน
ลืม ลืมเลย
อีหยังวะ
เออ
เมืองหยัง
เรื่อง
เมืองปทุมพรปทุมมาปทุมพรปทุมพรเออ
เมือง ปทุมพรเมืองปทุมพรเนาะ
อืม
ทุกคน
อยากลืม
อยากเลี้ยวบ่ได้ไปโดนเนาะ
อืม
<laughs> บ่ได้ไปโดนให้
ไปว่าระยะห่างเนาะทุกคนเนาะมีแต่ว่าเดินทางพุ่นละ
แมน
ฮอดปากเซเฮาสิเจอหยังเจอ
ไปพบพ้อกัน
ไผแน่ก็รอติดตามเนาะทุกคนเนาะ บ่ทันปิดบ่ทันปิด
ไป
กำลังเปิด
กำลังเปิด <chuckles>
เออไปเดี๋ยวสิพาเขาไปปากเซ่พี่น้อง
มา รถหรูคันเก่าเฮาคือเก่านี่ล่ะรถประจำตำแหน่ง
อู้รถหรู รถประจำตำแหน่ง
โอ้อยากเหลี่ยมตาเลยเนาะ นี่ทุกคน พาไปใส่เด้อหมุดป่าหมุดดงเนาะ
พูดสลาวพูดสลาว
ตอนนี้ก็ ได้มาฮอดไก่หมอปากเซ่แล้วครับปากเซ่ไป มาฮอดภูสะเลาเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮามาเมือง เฮาสิพักไสมื้อนี้ <laughs> บ่ทันมีหม้องพักเด้อทุกคนเนาะมาแบบงมซะงมซ้ายมาคือกันมาแบบบ่ได้ตั้งหลักคือกันทุกคน
ปากเซ่มีคำตอบ
เออปากเซ่มีคำตอบเนาะมาฮอดปากเซ่อันใดคิดบ่ออกก็
แม่
มีคำตอบได้เสมอเออทุกคนเนาะ
ถามได้ถามได้
อันใดคิดบ่ออกก็คำแสง
ก็ได้คิดบ่ออกคำแสงคำแสงนี่เป็นทุกอย่างครับ น้องเป็นทุกอย่างให้ตลอดเลย
กูเกิล
เกิดเมืองลาว
เออ กูเกิดเมืองลาว เฮาไปใส่เนาะนี่เนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่า
นี่สิพามาหาเพื่อนแม่
อ๋อพามาเฮือนแม่
ก่อนอื่นก็ต้องมาเยี่ยมมายาม
เออ มาเยี่ยมมายาม
ก่อนสิไปก็ต้องมาก่อน
คัน ผมได้มายามใดก็ ต้องได้มาครับผม มาเฮือนเพิ่นเฮือนไผเนาะ มีคนอยู่บ่เนาะ <laughs> โอ้ มา เฮือนไผเนาะทุกคน จำได้บ่เนาะเฮือนไผนี่ว้ายสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ โอ้ ได้ยินแต่เสียงกระจากดอกเนาะทุกคนว่าเฮือนผู้ใดเนาะ เออเป็นบ้านคนดังนี่แหละ <laughs> โอ้คนหุ่นดีเนาะ
สบายดีกินระบอข่าว ก็มาหอด
ได้มาฮอด
แน่ สบายดี
สวัสดี
นาตูบอยู่นี่เฮ็ดเอาเรื่องนอนเป็นไข่
ของต่อนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวไปขายมือเฮ็ดไปขายบนสูงเพื่อไปขายบนสูงเพื่อ
ทำไมผอมลงจังน้องสาว
พร้อมลง
เออผอม
พร้อมลงเนาะ
อืม
เอาเครื่องลงไปลูก
จะจอยลง
เอาให้คนถ่ายคลิปเอ้ยน้องคนถ่ายคลิปลูกเอ้ย
นะ การที่เอาของมาฝาก
โอ้ย
มีของฝากเมืองไทย
อะไรค่ะ
คือค่ะ
คุณยายเตรียมบอลให้แต่เช้า
บ่
เอ้ย บ่นอนแล้ว
ของน้องตาดำแมน
ของฝากน้องตาดำ
แกะเด้อไอ้ตาดำแกะปั้นกันนี่คนเอาแก้วนึงไงน้องน้องขอแก้ว
สิง
วันนี้ก็ได้หมองนอนแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่สิได้นอนอยู่บ้านแม่ติ้งเนี่ยแหละบ้านน้องตาดำบ้านน้องน้ำแหนมเนาะทุกคน
นึง
บ่แม่นเรา
พอได้ เพราะว่ามายามใดก็บ่เคยได้นอนเนาะน้องกิ๊กเนาะมายามใดก็บ่เคยได้นอนทุกคนมื้อนี้ล่ะอาจจะได้นอนได้นอนไหมบ่รู้ว่าสิได้นอนจักโมงนะ มันต้องไปต้อง
เดี๋ยวบ่นอนคุณยายเตรียมไปให้
ท่านได้เอาอันนั้น
ลืมเปิดแอร์ไปถ่า
โอ้บ่เป็นหยังเลย
โอ้ยไอ้รวยออกลูกออกแขกมาเจ้านี่ ออกแขก
แน่ว่าแม่นเอาอันแสงโสมมาบ่แม่นบ่นี้
เ
บอกกองมันซื่อ
ที่ได้แสงโสมก็บ่ต้องไปใช้หรอกมานี่ แกะกันเหรอ
รับได้บ่ตาสั่ง
อุ้ยมันสิหักของเพิ่น
ๆไหนอยู่ตีหาสมาแดนไว้แท้
สิมันเลย
ตั้งเก่าซี
จนบ่มี
อ๋อเขาเอิ้นนักนี่ก็10โลแล้ว
มื้ออื่นเฮียจะไปขายของซอย
แม่นบ่
มาตั้งมายามซื่อๆดอกทุกคนเนาะบ่ได้มาเลาะมาเที่ยวดอก
ไปเสา
พาไปวัดไปว่าก่อน
มืออื่นนี่ได้ออกพรรษาใส่บาตร
แม่น
วัดพุทธสลา
วันที่30
แต่ก็มากองอยู่นี้มื้อนี้
วันที่1
มื้ออื่นล่ะเนาะมื้ออื่นวันที่29
น้องรักไปสายละ
ไปงาน
แค่ของ
โอ้อ้าวบ่ได้ไปนอนนำกันบ่
ฮักกะมาโอ้
มาแม่เลย
ก็แต่มาได้นี้
อ่ะมาเมืองหม่องนอนเนาะทุกคนนี่นะหม่องนอนโอ้มีแอร์อีกนะเย็นพอแต่ประหยัดเนาะประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกแล้วก็
ดีกว่าอันเฮาไปนอนคืนละจักพัน
เออ คืนละเท่าไหร่วะคืนละ800 900
เท่าใด
โอเค
จักแสน
ขออนุญาตก่อนจะข้าว
เยี่ยมมากอีกแล้ว
โอ้ยสิได้นอน
นี่ทุกคนเนาะตอนนี้เขา กาได้มาฮอดในปากเซ่แล้วครับกับน้องสาวเพิ่นพามากินซีนดาดครับทุกคน พามากินซีนดาดโอ้เป็นซีนดาดร้านสีเหลืองเนาะ เออซีนดาดร้านสีเหลืองทุกคนก็ บางเที่ยก็สิ บ่ค่อยได้อันนี้เสียงนะครับเนาะทุกคนเนาะก็มีเสียงเพลงเสียงหยังเนาะอย่างติดลิขสิทธิ์ครับทุกคนนี่ครับมาครับ คุณแม่ครับ แม่ติง
มากับเจ๊ใหญ่ใจด
เอีเจ๊ใหญ่ใจดี นี่นะครับ
สบายมื้อนี้สบาย
สบาย น้องคำแซงมาสบายเนาะอิ่มท้องแล้วเนาะ
อิ่มแล้วแหละมื้อนี้
เดิน น้องคำแซงก็เดินทางมาแต่ไกลคือกันแม่นบ่
แม่น บ่มีเงินพี่น้องมาอาศัยเอื้อยเพิ่น
เนาะ
เดี๋ยว FC สิถามว่าน้องรัดไปไส
น้องรัฐ ไปสัตว์ลูกโป่งถ่าอยู่แคมป์คลอง
แม่นเพราะว่าน้องคำแสงกับหลานเนาะเพิ่นไป
แม่นมาหลายคนอยู่มาหลายคน
หับอยู่หน้าด่านแล้วก็ที่นั่งบ่มีเนาะก็เลย
ก็เลยให้น้องรัฐกับหลานๆเล่นลูกโป่งอยู่แคมป์คลอง
แต่แวะไปส่งพี่เนาะเอาของเอาเครื่องเอาของไว้ ก็เลยได้พาน้องตาดำแล้วก็คุณแม่เพิ่นมากินซีนดาดนำกันครับโอ้ถึกใจน้องเก๊กได้บัดนี้
ใจบ่ได้กินโดน
มามื้อเดียวดอกทุกคนมาบ่หลายมื้อดอกว่าให้เพิ่นโทรไปลาพักร้อนอีกมื้อนึงได้บ่เนาะเพิ่นได้ลอยกระทง สวัสดีครับทุกคนต่อจากเมื่อคืนเนาะครับเนาะก็ บ่ได้ถ่ายยาวครับทุกคนเพราะว่า เมื่อคืนก็กินซีนดาดแหน่แล้วก็ไปหันไปนี่เนาะทุกคนเนาะบ่ได้ต่อให้ทุกคนเบิ่งเลยครับว่า ไปไสมาไสแหน่เนาะก็มีแต่ว่ากินข้าวแล้วก็เมื่อยเพลียๆแล้วก็พากันนอนแต่หัวค่ำครับเมื่อคืนหั้น
โอ้ยนอนไปหัวเข่า
นอนแต่หัวกัน
เจอกันคือเราพี่น้องเนาะ
จ๊ะเอ๋เอ้า
สบายดีสบายดีพี่น้องบอก
ฮักก็ได้พ้อมื้อใหม่เด้อทุกคนเพราะว่า
คนเด้ อ
มื้อเฮามาบ่ได้พ้อเนาะต่างคนต่างไปเล่น
บ่ได้พ่อพี่น้องต่างคนต่างไปเลยอยู่เมื่อวานนี้น้องแนมก็ไปแปลงไฟอยู่เฮือน
แม่น
อยู่เฮือนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จะนอนแต่หัวเข่าอีดีบอกเมื่อคืน
<laughs> มองดูตาเนาะ
แต่หัวเข่าตี 3มีแต่ผัวพักๆว่า
นอนแต่หัวค่ำว่าซั่นเมื่อคืน
ไปซัดปูเป่าพี่น้อง
หนักแน่ครับเนาะ น้องน้ำแดงก็ไปสัตว์ปูเป่าเฮาก็บ่ได้พ้อกันเนาะหากันได้พ้อกันนี่แหละครับตอนเช้านี่แหละทุกคน
แม่นพี่น้องกะ
เช้ามาก็สิไปไส
อัน เช้ามานี่สิพาไอ้ตามก็พาพี่กีกเนาะสองคู่เพิ่นคู่เพิ่นนี่สิพาไปใส่บาตรเพราะว่าไอ้ตามบ่เคยใส่บาตรอยู่ลาวจักเทื่อติ
เข้าวัด ยัง
ย่าง
เช้าเข้าวัดแลงเข้าผับ
ใส่บาตรมันถือเป็นวันอันออกพรรษาหรือว่าเขาสิว่าได้ศีลใหญ่เนาะแล้วก็เป็นบุญลอยกระทงมื้อแลงของฝั่งลาวฝั่งไทยยังติ
มันออกพรรษาเนาะออกพรรษา นั่น ยัง
หั้นแหละพี่น้อง
ฝั่งไทยเป็นเดือนเพ็ญวันเพ็ญเดือน12พุ่นล่ะครับทุกคน
แม่น เดี๋ยวสิพาเฮียไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ว่าก็ยังคิดอยู่ว่าสิทันบ่เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับมื้อนี้น้องแนมก็เบิ่งบรรยากาศลุ้นไปอยู่นี่เนาะหากก็มีแต่เขาลอยแต่หัวแลงก็มีบางคน
ก็รอติดตามเบิ่งล่ะครับเพราะว่าผมมาได้แค่วันเดียวเนาะทุกคน
แม่นพี่น้อง
มาแล้วก็บ่อยากกลับจั่งซี้ล่ะ
นะ
<laughs>
อันเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพวกน้องจะสิไปซื้อข้าวบ่แม่ เอา เพราะว่าสิสิไป
ทุกคนตอนนี้ก็ นี่ล่ะเตรียมข้าวเตรียมเครื่องเนาะสิไปไอ้ ไปวัดครับทุกคน วัดเป็นวันออกพรรษา ตอนนี้ผมได้มานอนอยู่บ้านน้องน้อมแนมเด้อ หรือว่าบ้านน้องอันตาดำสาวลาวใต้ครับ น้องน้อมแนมสาวลาวใต้เด้อทุกคน กะนอนม่วนครับ การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย มายามใดก็บ่เคยได้นอนนำจักเทื่อ ก็เลยมื้อนี้แหละ มื้อคืนหั้นตัดสินใจนอนอยู่นำน้องเนาะ นำน้องๆ แล้วก็นำแม่ครับทุกคน มีแต่ว่านี่ล่ะ ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ รอติดตาม EP หน้าว่าสิไปทางใด สิไปเจอผู้ใดแน่ ก็ฝากติดตามเด้อทุกคน
เอา
มาสาวลาว
สรุปไผสาวลาววะนี่
จัก <laughs>
มันเป็นจั่งใด มันบ่รู้สึกแบบ
สาวลาว ชุดไปวัดเด้อทุกคน นี่ชุดไปวัดครับผม
แม่นพี่น้อง เพราะว่าอันพี่กิ๊กมาบ่แบบว่าเราก็บ่ฮู้หั้นนะ บ่ได้ถือ เพิ่นบ่ได้ถือผ้าถุงไทยมา บ่ได้บอกเอื้อยเราเนาะ
แม่น
อันรู้สึกแบบว่ามันแปลกบ่
อาจจะแตกต่างกับบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮานี่ใส่ชุดอิหยังไปก็ได้ แต่ว่าอยู่ลาวต้องเป็นแบบตามประเพณีแหน่จักหน่อยครับทุกคนเนาะ
คันว่าผู้หญิงนี่คันใส่โสร่งเข้าไปนี่ก็สิแปลกหมู่
อ๋อ
แปลก เพราะว่าผู้หญิงเขาก็บ่ค่อยใส่นั่นนะ
แม่นๆ
แต่ว่าเนี่ยเห็นอยู่ไทยมันสินั่นนะแม่ มันจะหลามนะ
ก็แล้วแต่คน ส่วนใหญ่ที่ใส่
ส่วนมากมีแต่หลามสุดตีนเลย
เออ หั้นแหละ หลามจนเตะจังซี่
แม่น
หลามจนเตะจังซี่ เขาเหลืองใส่แนวนั้นเนาะ
แม่น แม่น
นี่แหละ สิ้นลาวเฮานี่พี่น้อง อันนี้สิ้นแนมให้พี่กิ๊กใส่พอดีเสย
เออ
จอย เออ
เว้ย จอย
จอย แต่ว่ามีแต่ผมมีพุง เอาพี่น้อง จังได๋เฮาเจอกันขึ้นไปเทิงเด้อ
แม่น
วัดนี้สิพาขึ้นวัดถ้ำพระ วัดนี้บ่ฮู้ว่าครูบาเพิ่นยังอยู่บ่เนาะ เพราะว่าบ่ค่อย
คือบ่ไปในเมืองซั่น
ไปในเมืองบ่ ในเมืองเยอะนะ เออ
คนหลาย
ไปวัดหลวง
แม่น
แม่น ต้อง
บ่ทันได้เคยไปจักเทื่อ
ถือสาดเฮาไปเผื่อ ก็ซั่นน่ะ ต้องถือสาดเฮาไปเผื่อ
ให้มันแปลกใหม่แน่จังซี่
เออ โอเค โอเค เดี๋ยวสิพาเฮียไปเบิ่ง เพราะว่าวัดหลวงนี่เป็นวัดตัวเมืองของปากเซ แล้วก็บ่อยากเว้าเลยคน พี่น้องมีแต่ไปเบิ่งกัน
รอติดตามเบิ่งเนาะเพราะว่าพี่เห็นในคลิปน้องๆ
โอเค
นะ โอ้ มันเป็นตาไป
เยอะจริง เยอะจริง
เออ มันจริงเลยนะ
เฮ็ดไรเฮาสิบ่ขี่รถคันนี้บ่ไป
สาวลาวก็หลายติ
หลาย โอ้ย เขาว่านี่แม่นหลายแล้วนะ
โอเค ทุกคน รอติดตามเบิ่งเนาะ เออ ขออนุญาตกิ๊กบ่
รู้แล้วเราจะขี่รถอะไรไป หมวยไปนำได้บ่เนาะ
นี่ไง รถเรา เออ เอาคันนี้ไปได้คักเนาะ
เออ ตะกี้เขาขี่สามล้อ
บ่
อันนี้สามล้อ อันนี้จะป้าสิได้ อยู่เรื่องว่า เออ สลับกันเนาะ เพิ่นเป็นอันสามล้อประจำวัด ประจำวัด
อ๋อ เออ เออ
อาจจะได้เจอกันเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ โอ้ นอนถึงหัวค่ำเนาะ ไผสิได้ไป
โอ้ยแลนผ่านก่อน <laughs> สบายดีเด้อ ยังตะมูตะหมีอยู่นี่ตาตู
เป็นเช้ามื้อใหม่เนาะทุกคนเนาะ
แมนสบายดี
เฮาก็สิเตรียมพร้อมไปวัดเนาะทุกคนเนาะ
ทุกคนเนาะค่ะตัวนี้
เออคือกับคน <laughs> ไปทุกคนก็ รอติดตามเบิ่งนี่แหละเฮาก็สิได้ เตรียมตัวไปวัดแล้วครับว่าสิไปวัดใดก็นั่งปรึกษากันอยู่เนาะทุกคนเนาะว่าสิไป ไอ้ใส่บาตรเนาะไปใส่บาตรอยู่วัดใด แม่นวันออกพรรษาเป็นประเพณีไทยลาวของเราครับทุกคนเนาะ ก็รอติดตามเบิ่งนี่แหละก็ฝากติดตาม ทุกๆช่องทางเด้อทุกผู้ทุกคนครับผมว่าสิไปไสมาจังไดเนาะ มาฮอดพ้อกับน้องคำแสงก็บ่ทันมีไผได้ถ่ายคลิปหรอกครับต่างคนก็ต่างยากเอ้าเดี๋ยวมาเจอกันก่อนผมนั่นก็ใครแน่ได้ เปิดคลิปมาตั้งแต่หน้าด้านเนาะทุกคนเนาะก็ได้มาพ้อน้องๆเช้ามาใหม่ก็ ข้ามมื้อได้เป็นคลิปแรกที่เฮ็ดคลิปข้ามมื้อทุกคนเนาะสุดท้ายมาก็มีแต่จบในทริปนั้นเลยจังซี่โอเคเจอกันคลิปหน้าเจอกัน EP หน้าเด้อสุขทุกคนครับผมลาละครับบ๊ายบาย